สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับใครจะขายของส่งมาได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเลยครับบอสมี80นะครับ เราแกะไปแล้วเมื่อเช้านี้สภาพกริบเลยมาใหม่ ๆ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับส่งมา test กันได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรามีวิดีโอการแกะการแพ็คของส่งของได้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ อันนี้มาใหม่นะ อันนี้เพิ่งมาเมื่อกี้นะครับ เลยอัดทันนะครับเมื่อเช้านี้อัดไม่ทัน นะครับอันนี้นี่เป็นของน้องจากจังหวัดอะไรเอ่ยคือลูกค้าผมต้องบอกได้เลยว่ามีทั่วประเทศเลยนะครับ คือส่งมานะครับ ถามว่าทำไมต้องส่งมาก่อนนะครับ บางทีเนี่ย ของชำรุดของพังใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีราคาเนี่ย มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะคลาดเคลื่อนตามตกลงไปนะครับ เนาะ นะต้องเพราะว่าบางทีเคยเจอไง ใช้งานปกติไหมปกติพี่พอมาถึงโอ้โห3-4พัง ปุ่มนี้กดไม่ได้ปุ่มนี้กดได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับนะวัตถุประสงค์เป็นแบบนั้น แต่ให้ดูได้เลยครับ คุณจะได้มั่นใจเนาะ ส่งมาถ้า ของปกติยังไงคุณก็ได้เงินครับนะส่งมาเลยนะครับ ขอให้ของปกติครับ ยังไงส่งมาคุณก็ได้เงินนะเรา test แป๊บหนึ่งนะเราเปิด test ไว้เสร็จปุ๊บนะครับ โอเค ใช้งานได้ปกติโอนเงิน แค่นั้นเองครับไม่ยากเลยนะครับ นะวันนี้ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับนะเราถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ทุกขั้นตอนไม่ต้องห่วงนะครับ อย่างตัวนี้เป็นพอร์ต HD 500X นะครับ ส่งมาจากที่ไหนเอ่ยแถวแถวภาคเหนือ นะครับแถวแถวภาคเหนือจากคุณมงคลนะครับ คุณมงคลนี่น่าจะอยู่แถวอะไรนะ แถวน่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจคุยกันอยู่นะครับ แถวน่านนะครับ นี่ครับนะเนี่ย ส่งมาชัดเจนไหมครับ แล้วก็แกะแบบนี้ให้ดูเลยนะครับ เราแกะให้ดูกันเห็นๆเลยจะได้แบบว่า ไม่มีข้อกรหาข้อข้องใจกันเนาะ นะเพราะว่าเราทำอะไรเนี่ย เราค่อนข้างจะ safety ตัวเองแล้วก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วนะครับส่งมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงดูคลิปนี้แล้วก็ส่งได้เลยนะครับ เรารับซื้อได้หมดนะครับนะขอให้คุณมีของจริงนะครับ มีของจริงของใช้งานได้ดีปกติ นะสภาพโอเคตามตกลงที่คุยกันนะครับนะขอนิดนึงนะใครที่จะถ่ายรูปให้ดูนะครับกรุณาถ่ายให้ชัดๆแบบผมที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราถ่ายไม่ชัดเนี่ยการคุยราคากันเนี่ย ผมก็ดูไม่ออกอะบางทีอะ ขอรูปชัดๆบางคนส่งมารูปเดียวแล้วมืดไม่สว่างเงี้ยคือโอ้โหไม่รู้จะตียังไงถูกไหม คือมันต้องตีราคาคร่าวๆกันก่อน คือคุยคร่าวๆกันก่อนถูกป่ะแต่บางทีถ่ายรูปมาไม่ชัดเนี่ย คืออันนี้อยากขายหรือไม่อยากขายวะเนี่ย <laughs> นะครับคือต้องถ่ายมันชัดๆนะครับคือมันจะได้ตีราคาคุยราคาถูกไงบางทีคุณเข้าใจไหมว่าบางที คุณอาจจะรู้ผมอาจจะไม่รู้นะเพราะว่าของมันอยู่ที่คุณถูกป่ะคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยของสภาพดีพี่อะไรเงี้ยแต่คุณถ่ายมาให้รูปเดียวแล้วไม่สว่างเงี้ยคือผมก็มองไม่เห็นถูกป่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ รบกวนใครที่จะขายของถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้มันจะชัดสว่างสว่างเปิดไฟไปเลยนะโอ้โหไฟบ้านทุกท่านสว่างอยู่แล้ว นะไฟฟ้าสว่างทั่วทิศอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ ถ่ายให้มันชัดๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เวลามาแล้วก็แกะโอ้โหนี่แพ็คมาค่อนข้างดีนะไม่มีรอยนะครับ มีรอยตามการใช้งานหรือไม่มีรอยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เนี่ยครับเราก็จะตรวจสอบกันแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับ มีรอยตรงไหนไหมเดี๋ยวดูนะครับ รอยบุบหมายถึงรอยบุบนะรอยบุบจากการขนส่งอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีเนาะ ครับโอเคสินค้าค่อนข้างจะโอเคนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์เดี๋ยวเอาไว้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับนะเอาลงล่างไว้ก่อนเดี๋ยวเรา test ทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรา test ทีเดียวนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ส่งมาได้เลยครับนะผมไม่มีการโกงใครอยู่แล้วนะ โกงแล้วมันไม่รวยหรอกครับนะฮะเราซื่อสัตย์ซื่อตรงนี่แหละครับนี่คือนิยามของJUMBOH GUITAR FIRE ซื่อสัตย์กับลูกค้าเห็นไหมครับลูกค้าก็ส่งมาเห็นไหมเนี่ยของเนี่ยส่งมากันเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนเห็นไหมครับคุณคิดดูหลักพันหลักหมื่นคุณไม่ต้องคิดเยอะครับผมนะวันนี้ที่เรามีทุกวันนี้ได้เพราะเราซื่อสัตย์นั่นเองคลิปเรานะครับเหมือนไปรับกับมือคุณเหมือนคุณรับกับมือเรานั่นเองนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งตื่นนอนกลางวันไป <laughs> ของเพิ่งเข้านะครับของเพิ่งเข้ามา ก็คือจะมีของเข้ามาอย่างเงี้ยทุกวัน อยู่แล้วนะครับร้านเราเนี่ยคือรับซื้อทั้งประเทศอ่ะพูดง่ายๆเนาะ เนี่ยมันจะมีเข้ามาทุกวันเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะครับ ช่วงนี้นะตีจะขายกันเยอะนะครับนะราคารับนะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะ บางคนก็เข้าใจก็ดีครับผมนะเพราะว่าราคารับเนี่ย แน่นอนครับทุกธุรกิจเนาะ รับมา ซึ่งไปขายต่อมันก็ต้องได้กำไรอยู่แล้วถูกปะ ไม่ใช่รับมาสมมติรับมา 5,000 เอาไปขาย 5,000 แล้วจะรับมาเพื่ออะไรถูกไหม เพราะนั้นรับมาเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปต่อแล้วไม่ดราม่ากันเนาะไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่รับมาราคานี้ ทำไมพี่ไปขายได้ในราคานี้อ้าว แล้วพี่จะอยู่ยังไงล่ะครับแล้วพี่จะรับเรามาเพื่ออะไรถูกปะ นะครับอันนี้พูดเผื่อไว้บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ย ไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะครับมีไม่ใช่ไม่มีนะผมเคยเจอ ผมก็เจอนะ รับมาสมมติรับมา 5,000 เอาไปขาย 5,300 5,500 สมมตินะ อ้าวทำไมพี่ไม่ขาย 5,000 เอ้า ขาย 5,000 แล้วพี่จะเอาอะไรกินล่ะครับน้อง <laughs> ถูกป่ะ ไหนจะค่าส่งอีกไม่คุ้มหรอกนะเอฟเฟกต์พวกนี้ได้กำไรไม่เยอะหรอกครับนะ เดิมที่ได้ตัวละ หลักร้อยบอกได้เลย ได้หลักร้อยนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยครับผมเป็นคนตรงๆนะก็เดินพูดตรงๆนะครับเห็นไหม อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวพอร์ต X3 Lite นะครับ พอร์ต X3 Lite นะครับนะต้องพูดกันไว้ก่อนไงบางทีคนเรา ก็มีไงคนเข้าใจมันก็ดีถูกป่ะแต่บางทีคนไม่เข้าใจก็เยอะไง ประมาณนี้นะครับแต่แน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงครับใครที่ซื้อขายกับเราก็รู้อยู่แล้วนะ เราชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราแกะให้ดูเลยเห็นไหมครับ นี่พอร์ต X3 Lite เนี่ยนะแกะแบบนี้นะครับถ้ามันมีปัญหาถ้ามันมีบุบเนี่ย เราคุยกับคนที่ส่งมาได้เลยเห็นไหมนี่แหละนี่คือความชัดเจนของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นี่เลยครับนี่คือว่าเอ๊ะทำไมหลายๆคนถึงส่งมาก่อนเลยเนี่ยเห็นไหมครับ อ่ะนี่ พอร์ต X3 Lite กับพอร์ต HD 500X รวมกันเนี่ย เป็นหมื่นแล้วทำไมของเป็นหมื่นหลายๆคนกล้าส่งมายังไม่ต้องรวมอะไรอีกเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็ส่งมาเห็นไหมครับบอส ME80 เห็นไหมครับรวมกันในเกือบ 2-3 หมื่นแล้วเอ้ยทำไมเขากล้าส่งมากันวะวันนี้คุณต้องเอะใจแล้วนะครับวันนี้คุณต้องเอะใจแล้วเอ้ยทำไมเขากล้าส่งมาพี่จะโมเครดิตดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้เห็นไหม นี่แหละครับเห็นไหมครับ ของดีๆแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราตรวจเช็ค ไฟเข้ากดปุ่มต่างๆแล้วก็ทำการโอนเงินเลยแค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับส่งมาเท่ากับได้เงินนะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วกันนะครับนะเขาเรียกอะไร คือค้าขายกับผมวันนี้เราต้องซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์เราจะได้ค้าขายกันยาวๆไงถูกป่ะค้าขายแบบมืออาชีพอะจะค้าขายยาวนะแต่ถ้าค้าขายแบบฉาบฉวย ก็อย่างที่ลงประจานกันไปนะครับก็คือ อะไรอะของไม่ตรงปกนะครับ ขอค่าเสียหายคืนไม่ให้อะไรอย่างนี้นะครับ โหเยอะนะครับนะซื้อกับมืออาชีพดีกว่า นะราคามันได้ราคามันดีมันจบกว่าเชื่อผมนะครับจากประสบการณ์เลยเนาะบางคนเห็นแต่ของถูกไงไปซื้อของถูกเอ้ยปุ่มพังสมมติซื้อมาของถูกเฮ้ยปุ่มนี้พังปุ่มนี้พังพี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็สมราคามันถูกไงถูกป่ะไม่มีรีวิวไม่มีความจริงใจถูกป่ะเอ้ยใช้งานปกติไหมปกติ ปุ่มนี้พังถูกไหมเอ้ยเพราะนั้นเนี่ยนะครับซื้อกับผมผมมีระบบการ test ให้คุณดูทุกปุ่มเลยนะครับมีรีวิวเสียงให้คุณฟังด้วยคุณอยากได้เสียงอะไร คุณจัดมาเลยคุณพิมพ์มาเลยเดี๋ยวเราจะจัดให้อีกโอ้โหหลายๆคนก็ส่งมา set up ส่งมา test แบบนี้แล้วร้านJUMBOH GUITAR FIREต้องขอบคุณผมยกมือไหว้เลยนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับอ่ะโอเค ดูคลิปนี้แล้วมั่นใจส่งมาได้เลยครับเราจริงใจเราถ่ายคุณดูขนาดนี้นะคุณไม่ต้องห่วงอะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ทำแบบนี้หรอกมันเสียเวลาเขาถูกไหมแต่สำหรับผมไม่ได้ครับนะผมเป็นการค้าขายในรูปแบบของผมผมต้องทำแบบนี้เห็นไหม ในรูปแบบนี้ผมต้องทำให้คุณดูให้คุณเห็นว่าเฮ้ยส่งมาเขามีความชัดเจนเขามีวิดีโอ การแกะให้ดูเลยนะครับคุณไม่ต้องห่วงนะบางทีเนี่ยคนส่งยังไม่มีวิดีโอถ่ายให้ผมเลยถูกไหมนี่พูดกันตรงๆถูกป่ะเอ๊ะแต่ทำไมผมเนี่ยกลับมีวิดีโอให้คุณดูล่ะถูกไหมอันนี้แหละมันคือความการบริการอย่าง เต็มหัวใจนี่ครับนี่คือใครที่ซื้อกับผมผมบอกได้เลยคุณโชคดีเอาจริงๆครับอย่าหาว่าผมขี้คุยเลยนะครับแต่ถ้าผมไม่คุยคุณก็ไม่รู้เรื่องไม่มีข้อมูลถูกป่ะนะครับผมต้องถ่ายวิดีโอนะครับให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับให้เจ้าของเครื่องได้ดูเลยแม้กระทั่งเจ้าของเครื่องยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอการแพ็คการอะไรให้ผมเลยถูกไหมแต่มีภาพมีอะไรอยู่แล้วนั่นเข้าใจเนาะอาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับนะแต่สำหรับผมเนี่ยเป็นมืออาชีพมากพอแล้วก็ใส่ใจในด้านการบริการอยู่แล้วด้วยนะครับนะมันคืออะไรมันคือจุดขายของร้านเราไงนะครับจุดขายร้านเราคืออะไร1คือความจริงใจ2คือความชัดเจนมากๆนะครับนะแบบชัดเจนเลยอะนะครับให้คุณดูแบบเนี่ย ถึงพริกถึงขิงได้เลยอย่างนี้เลยนะครับอ่ะโอเคใครจะซื้อขายส่งมาได้เลยใครจะ set up ส่งมาเลยไม่ต้องกังวลแล้ววันนี้JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนะคนส่งมาเยอะกันขนาดนี้คุณไม่ต้องกังวลแล้วส่งมา set up ส่งมา test นะครับส่งมาขายได้เลยแลกเปลี่ยนได้หมดนะครับจัดไปครับ